ฟังดูแล้วแก่นของปัญหาจริง ๆ มันอาจจะลึกกว่าแค่เรื่องคำพูดสุภาพหรือไม่สุภาพนะคะ แต่มันคือเรื่องของการจัดการอารมณ์ที่ไม่เหมาะสม แล้วก็เอ่อการใช้อำนาจในทางที่ไม่ควรด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการเผชิญหน้ากับพฤติกรรมที่เป็นปัญหาในที่ทำงาน หรือที่เรียกว่า toxic behavior นั่นแหละครับ ซึ่งมันส่งผลเสียต่อบรรยากาศ แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานโดยรวม ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวที่เราต้องก้มหน้าทนอย่างเดียว
สรุปได้ว่าการรับมือหัวหน้าลักษณะนี้ ต้องเริ่มจากการประเมินก่อนว่า เขารู้ตัวหรือไม่รู้ตัว แล้วค่อยเลือกใช้วิธีที่เหมาะสม ตั้งแต่การสื่อสารอย่างมีชั้นเชิง การใช้ความสงบเป็นเกราะป้องกันตัวเรา ไปจนถึงการหาแนวร่วม แล้วก็ใช้ช่องทางที่เป็นทางการเมื่อจำเป็นจริง ๆ
ครับ สิ่งสำคัญคือเป้าหมายไม่ใช่การแก้แค้นเอาคืนให้สะใจนะครับ แต่เป็นการพยายามแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่สร้างสรรค์ และปกป้องสิทธิ์ของเราในการทำงานในสภาพแวดล้อมที่ดี การตอบโต้ด้วยวิธีเดียวกัน มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นในระยะยาวเลยครับ
ค่ะ น่าคิดมาก ๆ เลย ก่อนจะจบกันไปวันนี้อยากจะฝากประเด็นให้คุณผู้ฟังลองนำไปขบคิดต่อนะคะว่า นอกเหนือจากกลยุทธ์ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย การจดบันทึกรายละเอียดเหตุการณ์ต่าง ๆ อย่างสม่ำเสมอ ทั้งวันที่เวลาสถานที่คำพูดที่ใช้ พยานถ้ามี แล้วก็ผลกระทบต่อความรู้สึกและงานของเราอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ย มันจะกลายเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ที่ทรงพลังได้ยังไงบ้าง เมื่อเราต้องนำเรื่องนี้ไปแจ้งหรือปรึกษาผู้มีอำนาจ เพื่อให้ข้อร้องเรียนของเรามีน้ำหนักและน่าเชื่อถือมากที่สุด ลองไปคิดกันดูนะคะ